ไปซื้อขนมด้วยจักรยานของผม ใช่ ตอนนี้มันตอนกี่โมงวะสี่โมงครึ่ง ผมจะไปร้าน ไปร้านไปร้านขนมแบบ ที่ผมไปสนามเด็กเล่นแล้วจะมีร้านขนมขายมา ใช่ มีเสียงรถด้วย <laughs> มีเสียงรถ มีเสียงรถ จักรยานก็ผมจากสภาพดี มันรถอะไร เป็นการผจญภัย ออกไปการผจญภัย วันแรก มา คนเฮ้ยร้านลุงเปิดอยู่ เดี๋ยวผมต้องปิดคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมถ่ายตอนซื้อขนมเสร็จ นี่คือขนมที่ผมได้มา ฮะ ไม่ได้ไปเซเว่นวันนี้ ไม่ได้ไปเซเว่น ฮะ ไม่ ไม่เมื่อวานไม่ได้ไปเซเว่นเมื่อวานหนูขี้เกียจมาเฉย ขนม ได้มาแล้ว เมื่อกี้ผมคุยกับลุง ไป ไป let's go ตอนนี้คือผจญภัยนี่คือดีมาก ผมถ่ายคลิปตอนผจญภัย ไปผจญภัยตอนผมไปผจญใจ ไปผจญใจ ตอนที่ ไปผจญใจที่ ตอนที่เออ ไปผจญใจตอนนี้เพราะ ผมกำลังเออ กำลังกำลังจะถ่ายคลิปเอ้ยนกไม่ใช่ตกใจหมดเลย ผมตบปากเฉยๆไม่มีอะไร ตบปากที่เขียนนั่นแหละเออ เออ ผมตั้งแนวนอนเฉย เออ ดีดาดาดีดาดูดา ดีดาดูดาดาดูดา ดีดาดาดีดาดูดา ดีดาดาดีดาดูดาดาดีดาดูดาดาดา ดอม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  ว่าจะไปรู้สึกปวดหัว ทุกคนผมรู้สึกแบบปวดหัวผมโดนเหมือนผมโดนแดดเลย เหมือนเรากำลังแบบโดนอะไรสักอย่างเออไม่ได้แบบไม่สบายนะแบบ เหมือนกินของหวานแล้วก็แบบปวดหัวเออ ตอนนี้มาถึงบ้านของผมแล้วทุกคน เฮ้ยทุกคนผมพอแค่นี้นะมาถึงบ้านของเราแล้ว